อกร่องน้ำก็ได้
ปริมาณน้ำได้นะครับและพัฒนาไปจนถึงเป็นเขื่อนป้องกันน้ำท่วมได้
อืม อืมครับ
และโครงการนี้เนี่ยแม้ว่าจะลงทุนมาก
ฮะ
เป็นหมื่นล้านเนี่ยแต่ว่ามันมีรายได้กลับคืน
อืมมองไปในอนาคตเนี่ยเห็นเห็นทิศทางเลย
จากการส่งออกของเราคือการนำเข้าซึ่งเป็นธุรกิจ
ฮะ อืม
ของผู้ประกอบการ
ครับ
ซึ่งมีทั้งชาวอินเดียชาวจีนนะครับแล้วก็คนไทยเองเนี่ยตอนนี้เรามีท่าเรือเนี่ยอยู่ที่อยุธยาเนี่ยหกสิบสองท่า
อืม ครับ ใหญ่ถ้าเรือใหญ่เนี่ยนะฮะขนาดใหญ่
ท่าเรือใหญ่ครับที่ส่งออกเรือลำเลียงขนาดใหญ่เนี่ยนะฮะ
อ๋อ ก็คือจะมีสิเอ่อมีสินค้าที่มาจากเอ่อนิคมอุตสาหกรรมทั้งหลายก็จะผ่านลงเรือ
ทั้งอุตสาหกรรมด้วยทั้งภาคเกษตรด้วย
การการเกษตรด้วย
ครับ
อืมหกสิบกว่ากว่ากว่าท่าเรือ
หกสิบสองท่าเรือ
โอ้
ครับ
ฮะ
อันนี้เป็นสิ่งที่มันซ่อนอยู่ไม่ค่อยมีใครเห็น
ฮะ ไม่ค่อยมีใครรู้ว่ามันมี
แล้วเราก็พูดกันถึงเรื่องการวิเคราะห์ว่า
ฮะ
ศักยภาพการขนส่งทางน้ำเนี่ย
อืมฮึ
มันอยุธยาเนี่ยน่าจะคุ้มทุนที่สุด
ครับ
หนึ่งระยะทางนะครับไม่มากถ้าถึงต้องพัฒนา
อืม ครับ
ลุ่มน้ำเนี่ยจริงๆนะ
อืมครับ
สองเนี่ยใช้เวลาในการเดินทางไม่มาก
อืม
นะอยากจากอยุธยาไปถึงเกาะสีชังก็ประมาณสามวัน
ครับ
นะครับแต่มันลดรายจ่ายในการขนส่ง
อืม
จากทางบกมาเป็นทางน้ำเนี่ยได้ถึงสามถึงสี่เท่า
โอ้
นะครับ
ต้นทุนลดลงไปเยอะเลย
ครับ ครับ
อืมเพราะฉะนั้นก็
สามถึงสี่สิบเท่าไม่ใช่ไม่ใช่สามสี่เท่านะ
โอ้โหสามสามถึงสี่สิบเท่า
ครับเพราะเรือลำเลียงลำหนึ่งเนี่ยมันจะเท่ากับรถบรรทุก
โอ้ ฮะ
สิบล้อเนี่ยครับ
กี่คัน
หกสิบคันขึ้นไปครับ
หกสิบคัน โอ้โห
ครับ
เพราะฉะนั้นก็คุ้มที่จะจะมามาพัฒนาเอ่อร่องน้ำหรือพัฒนาในเขตพื้นที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยาตรงนี้
ครับแล้วเราก็ทำเครือข่ายถนนเรือระบบราง
อืม ครับ อืม
จากสระบุรีจาก ลพบุรีสิงห์บุรีอ่างทองเนี่ย
ฮะ
เอาสินค้ามาลงท่าเรือที่นี่
อืม
มันก็การเดินทางโดยทางรถก็ระยะสั้นๆ
ครับ
นะครับไม่มีอันตรายลดปัญหาการจราจรที่จะไป
อืมเดี๋ยวจะไปแออัดอยู่ในชานเมืองย่านกรุงเทพ
ที่กรุงเทพ ครับ ครับ
อืมก็จากสมมติว่าพื้นที่ข้างเคียงก็สามารถที่จะมาอ่าขนถ่ายสินค้าผ่านอ่าระบบรางหรือระบบล้อที่ที่อาจจะไม่ไกลนักมาลงที่ท่าเรือที่ใกล้ๆตรงนี้
ครับ ครับ
อืมครับ
เราก็เป็นลูปตรงนี้ถ้าเราจะพัฒนาการขนส่งทางน้ำขึ้นไปอีกไปถึงนครสวรรค์อ่างทองอะไรอย่างนี้นะครับหรือว่าขึ้นไปถึงสระบุรีเนี่ยก็จะต้องลงทุน
อืม ครับ
สูงมากเพราะตอนนี้มันมีเขื่อนพระรามหกมีเขื่อนเจ้าพระยาอยู่
อืม ฮะ มีเขื่อนเจ้าพระยา
มันก็ต้องไปสร้างระบบระบบน้ำ
อืม
แล้วต้องควบคุมน้ำให้สามารถเดินเรือได้ตลอดปีเนี่ย
อืม
ก็ ก็น่าจะใช้งบประมาณสูงกว่าที่จะทำที่อยุธยา
อืมเรื่องแผนป้องกันน้ำท่วมอะไรมีไหมที่เพราะว่าอยุธยาเมื่อสี่เมื่อสามสี่ปีที่แล้วเนี่ยเจอน้ำท่วมเนี่ยหนักแล้วก็ท่านผู้ว่าก็อยู่ในเขตพื้นที่ตรงนี้ตอนน้ำท่วม
ครับ ครับในในส่วนนี้นะเราก็มีการสำรวจนะครับ คืออยุธยาเนี่ยมีคลองอยู่ห้าหกร้อยคลอง
อืม ครับ
นะซึ่งเราก็สำรวจว่าเราจะ จัดระบบระบายน้ำยังไง
ฮะ
ในขณะนี้ก็จะเสนอรัฐบาลกรมชลประทานในภาพรวมเนี่ยประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ล้าน
อืมครับ
ว่าเราจะต้องขุดลอกคลองตรงไหนเพื่อที่จะเก็บน้ำไว้หรือว่าจะระบายน้ำไป
อืม
สู่ทางใต้เนี่ยจะไปในเส้นทางไหนจะมีประตูน้ำปิดเปิดหรือมีคันกั้นน้ำ
ครับ อืม
นะอยู่ที่ไหนบ้างอันนี้จะเสนอในภาพรวมทั้งจังหวัดเลย
ครับ อืม
ในระบบของการบริหารจัดการน้ำ
ครับ
ครับ
อืมเสนอเป็นเป็นเป็นภาพรวมอันนี้เชื่อมโยงกับจังหวัดอื่นด้วยไหมฮะหรือว่า
เป็น เชื่อมโยงกันทั้งสี่จังหวัดครับ
อ๋อครับ
ครับ
อันนี้พันห้าร้อยล้านที่จะเสนอขอคราวนี้มีมีอะไรบ้างที่จะต้องทำเช่นขุดลอกคูคลอง
ครับ ครับ ขุดลอกคลองมีทำประตูน้ำมีคันบังคับน้ำ
ฮะ ครับ อืมฮึ
นะมียกถนนเพื่อที่จะให้ให้มันเก็บน้ำได้มากขึ้น
ฮะ อืม
ทางอยุธยาเรามีตลาดน้ำบางกระจะ
ฮะ
ที่อยู่หน้าวัดพนัญเชิง
อืมฮะฮะครับครับ
ไอ้ตรงหน้าป้อมเพชรเนี่ยสมัยก่อนนี่เรือสำเภาเรือ
อืม
ค้าขายของต่างชาติก็จะมารวมกันอยู่ตรงนี้
ต้องต้องแวะมาจอดตรงนี้
เราก็จะฟื้นตลาด
อืม
ชุมชนแพ
ครับ
หรือตลาดน้ำบางกระจะนี่ขึ้นมา
อืม
เป็นชุมชนครม.สัญจร
ตอนนี้ไม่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 ได้มีเป็นตลาดน้ำใช่ไหมฮะสภาพตอนนี้อ่าแต่เราจะฟื้นความเป็นตลาดน้ำขึ้นมาใหม่
ยังไม่มีครับ ฟื้นขึ้นมาสร้างแพขึ้นมาใหม่
อ๋อ
ก็จะเป็นแพอเนกประสงค์เลย
ฮะฮะครับ
ถึงเวลาปกติเนี่ยก็จะเป็น แหล่งท่องเที่ยว
อืม
นะนั่งเรือจากป้อมเพชรนั่งเรือจากวัดพนัญเชิง
ครับ
หรือมาทางบกก็ผ่านมาทางหมู่บ้านโปรตุเกสนะมา
อืม
ลงที่นี่ไปวัดพุทธไทยสวรรค์ไปวัด
อืม
ท่ากาล้องไปทางนี้ได้นะครับ
อ่าฮะครับ
แต่ว่าเวลาอันนี้ก็จะมาบนแพเนี่ยก็จะมีวิถีชีวิตคนอยุธยา
อืมครับ
นะมี ศิลปะวัฒนธรรมมีอาหารการกิน
อืมครับ
มีเครื่อง ของฝาก
อืม
ผลิตภัณฑ์ของ กลุ่มแม่บ้านต่างๆครับก็สิบแพ
อันนี้ก็ต้องใหญ่พอสมควรนะงั้น สิบเป็นพ่วงกัน
สิบเป็นครับเป็นแพพ่วงกัน
อ๋อครับ อืม
อันนี้นักท่องเที่ยวมาก็ขึ้นไปจับจ่ายใช้สอยนั่งกินอาหาร
อืมอยู่ริมแม่น้ำ
นะครับ แต่ว่าเรือแพเนี่ยมันจะไม่ได้จอดอยู่กับที่อย่างนี้
ฮะ
นะครับ
เคลื่อนที่ได้
เราจะเป็นเคลื่อนที่ได้
อ๋อ
นะ วันดีคืนดีเราก็จะมีเป็นคาราวานสินค้าไปขายของที่เกาะเกร็ด
อืม ครับ อ๋อ
ไปขายของที่ปากลัด
ฮะ
ปากน้ำ
ครับ
นะครับ ขึ้นไปอ่างทอง
อืม
เป็น mobile unit
ฮะ
เป็นโอท็อปเคลื่อนที่
ก็คืออ่าวันดีคืนดีเนี่ยแทนที่จะจอดอยู่กับที่หน้าวัดพนัญเชิง
ครับ ครับ
แล้วก็เอาของดีจากพระนครศรีอยุธยาเนี่ย
เอาเรือโยงจูงไป
จูงไปแล้วก็ลากไปขาย
เราก็ไปดูว่าที่ไหนเขามีแหล่งท่องเที่ยวมีคนมาเที่ยวเยอะเราก็ไปจอด
ฮะ
ขายที่นั่นเลย
อืม ฮะ
<laughs> หรือว่าในช่วงเทศกาล
<laughs> ครับ
เช่น แห่เทียนพรรษา
อืม
ทอดกฐินทางน้ำเราก็จะเอาแพเนี่ยไปบริการนักท่องเที่ยว
อ๋อฮะ
นะครับ
หรือว่าอาจจะทอดกฐินทางน้ำ
ครับ
อืมแห่ขบวน
ในช่วง ทอดกฐินหนึ่งเดือนเนี่ยเราก็จะ คนที่มาทอดกฐินที่อยุธยาเนี่ยสามารถจะใช้บริการแพของเราได้
อืมฮึ
คุณจะมาลงแพที่นี่หรือคุณจะไปทอดกฐินที่วัดไหนเนี่ย
อ่าฮะ
เราก็จะพาไปส่ง
อืม
บนเรือก็จะมีบริการทั้ง
ครับ
อาหารเครื่องดื่มทั้งการแสดง
อืมฮึ
นะในช่วงที่เดินทางและก็ชม
อ๋อ
ทัศนียภาพสอง
ฮะ ชมความงามตามสองเส้นทางที่ผ่านไป
เส้นทาง สองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาป่าสักได้ด้วย
อืมฮึ
หรือว่ามันมีปัญหาจริงๆ นะครับน้ำท่วมเหมือนปีห้าสี่อีก
ก็
ไอ้แพชุมชนแพเหล่านี้ก็จะเป็นศูนย์พักพิง
อืม เป็นโรงครัวนะ
เป็นโรงครัวเป็นศูนย์อำนวย
<laughs> เป็นศูนย์พักพิง
แจกของเป็นศูนย์พักพิงคนที่น้ำท่วมไม่มีที่อยู่ก็จะใช้ประโยชน์เป็นศูนย์พักพิงของจังหวัดด้วย
อ่า อืม ครับ อืมฮึ
ก็ โครงการนี้ก็เป็นโครงการอรรถประโยชน์
ครับ
คือใช้ได้ทั้งเป็น แบบ
อืม
อยู่กับที่
ครับ
แบบเป็นโมบายหรือว่าเมื่อเกิดวิกฤต
อืมฮึ
นะหรือว่าเราจะไปเผยแพร่
อืม
ผลิตภัณฑ์เราไปทำมาค้าขายต่างจังหวัดก็ยังใช้ไปได้
ใช้ได้
ครับ
ก็ใช้ทางน้ำนี่แหละที่อยากจะให้เป็นศูนย์กลางการขนส่งทางน้ำ
ครับ
นะเป็นเป็นเส้นทางนะฮะ อืม
ก็ของเกาะเกร็ดเนี่ยเมืองนนท์เขามีเกาะเกร็ด เราก็เอาสินค้าเราไปเกาะเกร็ดแต่เราไปทาง
ไปขายเกาะเกร็ด <laughs> เราไปอืม
ทางเรือ คลองรังสิตเราก็เอาแพเราไป
ฮะ
ส่งที่คลองรังสิต
อืมอืมอืม
นะครับ แลกเปลี่ยนกัน
ครับ
นะ
อืม
หรือเราก็เอาเอาของสินค้าจากเมืองนนท์จากเกาะเกร็ดมาไว้ในแพเรา
อืม
เอาสินค้าของปทุมมาขายที่ในแพเราด้วยแลกเปลี่ยนกัน
ฮะ อ๋ออ่าฮะอืมอันนี้เรื่องท่องเที่ยว
ครับ
อืมมีมีมีเรื่องอื่นไหมฮะที่จะเสนอคราวนี้ของ
ก็ในเรื่องของกลุ่มจังหวัด
กรมจังหวัดฮะ
ก็มีเรื่องท่องเที่ยว
อืม
วิถีชีวิตริมสายน้ำเรื่องเดียวครับ
ครับอืมเรื่องเดียวนะฮะ
ครับ
อืมการประชุมครมก็จะวันที่สิบแปด สิบเก้านี้นะฮะประชุมที่ไหนนะฮะ
ครับ วันที่สิบแปดนะฮะจะประชุม ในช่วงเย็นเนี่ยห้าโมงเย็นประชุมกรกลุ่มจังหวัดก่อน
อืม ครับ อืม
ที่มหาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ
อ๋อฮะ
ริมถนนเอเชียกมที่ยี่สิบเอ็ด
ครับ อืมครับ
นะครับ ครับ
อืม
ก็พอ
นะ
ประมาณ สิบแปดนาฬิกาก็จะประชุมท่านนายกก็จะประชุมกับ ในผู้ว่าราชการจังหวัดกลุ่มจังหวัด
ครับกลุ่มจังหวัดอืมนะ
จะพิจารณาโครงการที่แต่ละจังหวัดเสนอเนี่ยนะครับว่าจะให้ไม่ให้เท่าไหร่
<laughs> อ่า
นะครับ
ครับ
วันรุ่งขึ้นวันที่สิบเก้า
อืม
ท่านนายกก็จะไปใส่บาตรตักบาตรที่วัดพนัญเชิง
อืม
แล้วก็ไปดูโครงการป้องกันน้ำท่วมวัดพนัญเชิงที่ท่านนายก
ครับ
ให้เงินงบประมาณมาหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าล้าน
อืม
นะครับ
ตอนนี้ก็ทำแล้ว
ครับกำลังทำแล้วก็ได้ประมาณสัก เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะไปดูสถานที่ที่เราจะสร้างตลาดน้ำหรือชุมชนแพ
อืม ครับ
บางกระจะเนี่ย
อืมตามที่เสนอไปเนี่ยนะฮะ
ตามที่เสนอไปดูสถานที่ด้วย
ฮะ
นะครับท่านก็จะตักบาตรแล้วก็จะเข้าไปกราบ สักการะ หลวงพ่อโต
อืม ครับ
นะครับแล้วก็ไปนมัสการเจ้าคณะจังหวัด
อืม
ก่อนที่จะ เข้าร่วมประชุมคณะรัฐมนตรี
ครับ
นอกสถานที่
อืม
ที่ มหาลัยราชมงคลอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
นะครับ
อืมท่านผู้ว่าเตรียมอะไรไว้เป็นของที่ระลึกให้กับคณะรัฐมนตรี
ครับเรามีพระพุทธรูปนะครับ
ฮะ
ปางประจำวันจันทร์
อ๋อ
ที่เราสร้างถวายพระเจ้าอยู่หัว
ครับ
นะครับ มอบให้กับท่านนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีเป็นพระพุทธรูปสูงเก้านิ้ว
อืม
เก้าจุดแปดสี่ นิ้ว
ครับ
นะ คือ
อืม
รัชกาลที่เก้า แปดสิบสี่พรรษา
ครับ
นะแล้วก็จะมีป้ายชื่อนะครับ เป็นไม้สักแล้วก็ลงรัก
อืม
ปิดทอง
ครับ
นะครับ เป็นป้ายชื่อตำชื่อและตำแหน่งรัฐมนตรีทุกท่าน
อืมครับ
ให้เป็นที่ระลึก ทุกท่านนำกลับไป
อืม
ไว้ที่บ้านในโอกาสที่ได้มาประชุมครม.สัญจรที่อยุธยาครับ
ฮะครับ ไม่มีเสื้อที่
อ๋อ
เอ่อเอ่อที่ปักเย็บด้วยผ้าขาวม้าเห็นท่านผู้ว่าชอบใส่เสื้อที่เป็นผ้าขาวม้า
ครับ นี่ไฮไลท์เลยฮะ
ให้อะไร
คณะรัฐมนตรี ทุกท่านเนี่ยจะเราจะตัดเสื้อ
<laughs> ครับ
ลายพระขาวม้าให้
อ๋อฮะ
ท่านละหนึ่งชุดนะครับ
ครับ
ท่านนายกเนี่ยท่านลงพื้นที่สองวันก็สองชุด
อืม <laughs>
แต่ ในในสามสิบเก้าท่านเนี่ย ก็จะไม่ได้ มีลายเดียวกัน
ครับอืม
นะก็จะมีลายหลากหลายหลากสี
อืม
หลากลวดลาย
แต่ว่าเป็นเป็นผ้าขาวม้าเหมือนกัน
นั่นจะแสดงให้เห็นว่าความหลากหลายของพระขาวม้าเนี่ย
มีมีเยอะมากเลย
มีเป็นร้อยเป็นพันลายเลย
<laughs> ฮะฮะครับ
นะครับและที่ศูนย์พระขาวม้าที่ทุ่งหันตราเราเนี่ย
ครับ
เรานำพระขาวม้าจากต่างประเทศยี่สิบกว่าประเทศมาแสดงด้วย
อ๋อฮะ
มาจำหน่ายด้วย
อืมอืมอืมครับ
นะครับ ทุกประเทศเนี่ยมีผ้าขาวม้าเหมือนกันหมด
ฮะ
แต่เรียกเป็นผ้าขาวม้าบ้างผ้าพันคอบ้างผ้าโพกหัวบ้างแต่คือผ้าชิ้นเดียว
อ่า ครับ
ที่เป็น อเนกประสงค์
อืมฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นวันนั้นเนี่ยท่านก็จะได้เห็นลวดลาย
อืม
หรือสีสันของ เสื้อ
ฮะ
คณะรัฐมนตรีเนี่ยที่แตกต่างกันไม่ซ้ำกัน
ฮะ
แม้แต่คนเดียว
ครมทุกคนต้องใส่เอ่อใส่เสื้อที่เป็นลายผ้าขาวม้า
ครับ
อืมเป็นครั้งแรกนะครับเพราะว่าตอนเอ่อช่วงสงกรานต์ก็รณรงค์เรื่องของการใส่เสื้อที่เป็นเอ่อ
ผ้าไทย
เย็บมาจากผ้าขาวม้าแต่ว่าบางคนก็ใส่บางคนก็ไม่ใส่
ครับ
อ่าแต่ว่ามาอยุธยาคราวนี้คงได้ใส่ทุกคนนะ
ครับ
อ่า
แล้วก็สำหรับสื่อมวลชน
ครับ
นะครับเราก็มีผ้าขาวม้า
อืม
แจกทุกคน
ครับ
นะครับเป็นที่ระลึกทุกท่าน
อ่า
นะท่านเอาไปตัดได้หรือจะไม่เอาไปตัดเป็นเสื้อท่านจะใช้เป็นผ้าแบบผ้าขาวม้าตามปกติก็ได้
อืม ครับ
รวมทั้งจะมีเนื่องจากปีนี้เนี่ยเป็นปีที่เราฉลองสองร้อยหกสิบปีพระอุบาลี
อืม ครับ
หรือว่าสยามวงศ์
อืม
นะครับนี่พุทธศาสนานิกายสยามวงศ์
ครับ
พระอุบาลีนี่เป็นพระสงฆ์ไทยที่กลับไปฟื้นฟูพุทธศาสนาให้กับศรีลังกา
อืม
ถึงวันนี้ครบรอบสองร้อยหกสิบปี
อ๋อครับ
เราก็ฉลองร่วมกับประเทศศรีลังกา ในการเฉลิมฉลองพระอุบาลี หรือว่าการเฉลิมฉลองครบรอบสองร้อยห หกสิบ ปี พุทธศาสนานิกายสยามวงศ์
อืมครับ
ก็จะแจกเหรียญพระบาลี
ฮะ
บุคคลสำคัญคนหนึ่งของอยุธยาเนี่ย
ครับ
ซึ่งผ่านการพิธีพุทธาภิเษกแล้วนะเหรียญนี้เป็นที่ระลึกให้กับ
อืมฮะ
สื่อมวลชนและก็ผู้เข้าร่วมประชุมครม.สัญจรที่อยุธยาทุกคน
อืมครับ อืมครับ
ครับ
อืมมีสิ่งดีๆติดไม้ติดมือไปนะครับมาที่พระนครศรีอยุธยานะฮะเอาละครับท่านผู้ชมครับนี่คือเรื่องราวข่าวคราวของการเตรียมความพร้อมในการประชุมครม.สัญจรที่จะมีขึ้นในวันที่
ครับ
สิบแปด สิบเก้า กรกฎาคมนี้นะครับแล้วก็ทางจังหวัดก็มีการเตรียมความพร้อมทั้งเรื่องของแผนที่จะเสนอเป็นยุทธศาสตร์ของจังหวัดและก็แผนที่จะเสนอเป็นคลัสเตอร์รวมสี่จังหวัดนะฮะวันนี้ขอบคุณครับท่านผู้ว่าครับขอบคุณนะขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ